สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี พี่น้องป้องปายนะสาวๆเนาะ
โอ้
<laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนในยามเย็นเนาะในยามเย็นของเกาหลีครับพี่น้องเอ้ย
เอออืม ประมาณเวลาประมาณทุ่มกว่าๆตอนเนี้ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว แม่นแล้วฮันนี่
ทุ่มยี่สิบสี่นาที
อืม
อาบน้ำเสร็จก็มาถ่ายคลิป บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนภาษากลางเรียกว่าได้สาวๆลงมารีแลกซ์ร่างกายอะ
อืม ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่า อย่างก็ ในรอบบริเวณนี่นะครับพี่น้องเอ้ยก็จะมีอยู่บ้านคุณตา แล้วก็ โรงงานบ่าวเหนือ แล้วก็จะมีอยู่ฟาร์มงัวแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีบ้านคุณยายอยู่หลังหนึ่ง
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยจ้ะ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยก็อยู่ไกลก็อยู่พูนนะสาวสารเนาะ
เออ จะมีไก่
อยู่นู่นครับออกไปข้างนอกถนนใหญ่อยู่พูนครับเนี่ยนะ
แต่ละหลังก็จะไกลกันประมาณครึ่งกับประมาณกิโลเกือบสองกิโลอ่ะ
กิโลหนึ่ง อืม
อืม
แล้ววันนี้จะมาเก็บบรรยากาศกันเลยมาถ่ายนี่ครับพี่น้องพูนะ อันนี้สวนอะไรนะสาวอีสาน
ส่วนมันฝรั่งจ้ะ
มันฝรั่งครับนี่
ภาษาเกาหลีเขาเอิ้นคำจา
คำจ้าครับพี่น้องเอ้ยกำลังออกเนาะ
อืม อืม
อันนี้ก็ฝีมือคนไทยละ
ฝีมือคนไทยจ้ะ
อืม
มาทำรายวัน
นี่ครับนี่เป็นโรงงานบ่าวเหนือนี่นะที่ทำเนี่ยสาวสารเนาะ ที่ทำนี่คือโรงงานบ่าวเหนือ
ตอนนี้โรงงานยังไม่ทันได้เปิดจ้ะ
เพราะว่า โรงงานบ่าวเหนือสาวสารนี่ มาทำนี่คือ น้องนิดหน่อย
กับพี่นก
น้องแว่นนะครับ
อืม
หัวหน้าบ่าวเหนือละบ่าวเหนือพูดเล่นน้องเขาน้องเขาก็อยากให้ห้องแต่บ่าวเหนือก็เล่นเล่นกันขำไป
อืม อืม
คนบ้านเดียวก็สาวอีสาน
อืม
คนบ้านเดียวกันนะครับเล่นน้ำกันใหญ่มาน้ำกันเนี่ยสาวอีสานไม่ว่า
อืม
แล้วก็เลยน้องเขาทำอยู่นี่มาสามปีละ
สามปี
อืมมาทำนี่สามปีก็เลยช่วงที่บ่าวเหนือสาวอีสานอยากพักผ่อนร่างกาย
อยากพักผ่อนเพราะว่างานที่ที่พี่นกกับนิดหน่อยทำเนี่ยจ้ะ
อืม อืม
มันจะเข้างานแปดโมงเลิกห้าโมงเย็นจ้ะก็คือทำงานแค่วันหนึ่งแปดชั่วโมง
ห้าโมงเย็น แมนอยู่
แต่ถามว่าได้เงินเดือนเยอะไหมเงินเดือนก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับร้านอาหารจ้ะ
ได้
แต่เราก็ทำงานน้อยชั่วโมงน้อยกว่าร้านอาหาร
หยุดทุกวันอาทิตย์
เอออยู่ทุกวันอาทิตย์
ถ้าเราขยันเราก็ไปรับจ็อบสวนข้างนอก
อืมเพราะว่าพี่ๆบางคนน่ะบ่าวเหนือสาวอีสาน หายไปนานเป็นเดือนเดือนเดือนสองเดือนกลับมาพี่งงทำไมไปอยู่สวนได้สินะ
เออแม่นอยู่ภาษาทานเดินไปพร้อม วันนี้เข้าเรื่องไปเลยพี่น้อง
พี่ อืม
ถ่ายคลิปก็อยากจะถ่ายบรรยากาศตอนเย็นแล้วก็
อืม
อยากจะถ่ายว่าอยู่สุขสบายดีพี่น้องเขาไม่ต้องเป็นห่วงเป็นหามเนาะ
อืม
พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยถ้าเป็นภาษานี่นะ ก็
อืม
เย็นๆมาแบบนี้ น้องเขาไม่ได้อยู่เพราะน้องเขาไปงานเกิดเพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานมาใหม่ครับยังไม่รู้จักใคร
อืม อืม
ปล่อยรอสักลึงจังหน่อยนึงก่อน
แต่น้องก็ชวนอยู่
แต่น้องเขาก็ชวนด้วยนะครับ
อืม
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานอยาก อยากจะหนุ่มจะนะ อยากพักร่างกายถ้าไปก็ต้องได้ดื่มสุราดื่มอย่างกับน้องเขาอีกสังสรรค์กันอีกแต่วันนี้ก็เลยมาถ่าย นี่เป็นโรงงานน้อยๆสาวสารเนาะ
อืม
เป็นโรงงานเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่นะ แล้วก็ คุยเข้าเรื่อง มานี่ก็มาจะมาจากจะมาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย มาพักผ่อนยังบ่าวเหนือสาวอีสานมาตั้งแต่วันที่นะ
วันที่แปดวันที่เจ็ด
วันที่ห้าวันที่วันที่ห้าก็สาวอีสาน
วันที่เจ็ดกะ แม่นบ่
เออพอดีเงินมา
มาวันที่หก มาวันที่หก
เออที่หกนี่ละเงินบ่าวเหนือออกได้สามวันแม่นละ
อืม อืมมาวันที่หก
เงินบ่าวเหนือได้สามวันก็เลยบอกเฒ่าแก่ลาออกเฒ่าแก่แล้วก็ออกมาเลยแล้วก็บอกว่าเงินที่ทำไว้นั่นก็ไม่เอาก็ได้เอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟของห้องไปซะ
อืม อืม
ก็เลยออกมาหาน้องเขาพอดีออกมานอนมาหาน้องเขาตอนเช้า อันนี้พูดถึงเรื่องที่มาเลยเนาะบางครั้งพี่คอมเมนต์มาสาวอีสานบ้างเหรอ
พี่เพิ่นคอม
โอ้งง
อยู่ดี ๆมาอยู่สวนได้ยังไง
งง
ออกจากร้านอาหารแล้วเหรอ พี่เพิ่นถามมาแบบนี้เพราะว่าบางครั้ง
อืมถ้าสาวไปนั่งไปนั่งคุยมั้ยบ่
หือ
นั่งคุยบ่ออกจากร้านอาหารมาแล้วเหรอพี่งงทำไมย้ายงานบ่อยอีก
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ก็เหมือนว่ามาพักผ่อน แล้วก็ออกมาตอนเช้า
อืม
มานอนอยู่กับน้องเขาเฒ่าแก่ก็มาจ่ายค่ารถให้ครับช่วยค่ารถของบ่าวเหนือสาวอีสาน
อืม อืม
แล้วอย่างก็ ไม่ใช่มานอนอยู่เนี่ยเพิ่นก็รับเป็นพนักงานนะครับมาทำงานโรงงานนี่นี่โรงงานเล็กๆเป็นเดี๋ยวนี้คือพูดถึงว่าย้ายงานแล้วสาวอีสานเนาะ
อืม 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 ได้งานแล้ว
คือมาอยู่โรงงานแพ็คสตรอเบอรี่ใส่กล่องครับแต่ก็ยังทัน
ใส่กล่อง
ยังไม่รู้ว่าทำแบบไหน
อืม
เดี๋ยวก็ ก็เลยตัดสินใจมาครับเพราะว่าน้องเขาว่า พี่ งานมันไม่หนักนะแต่เงินมันได้น้อย
แล้วก็เลิกงานเร็วจ้ะ เดี๋ยวเนี้ยสาวอีสานปวดแขนจ้ะ
อืม
ปวดแขนทั้งสองข้างลงมาข้อศอกเนี่ยจนชาเลย ตอนกลางคืนเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลย
อืม
สาวอีสานก็เลยคิดว่า ก็เลยคุยกับบ่าวเหนือว่า เดี๋ยวเนี้ยงานร้านอาหารมันเริ่มหนักขึ้นทุกวัน หนักขึ้นทุกวันจ้ะ ก็เลยตัดสินใจสองคนไปคุยกับหัวหน้าสาวอีสานนี่แหละ
อืม
ก็เลยให้หัวหน้าไปพูดเถ้าแก่ให้ บอกเถ้าแก่ว่า ขอคนมาช่วยหน่อยได้ไหม ลูกค้าเริ่มเยอะแล้วเหนื่อยมากเลย ปวดแขนจะไม่ไหวแล้วสินะ
อืม
เถ้าแก่ก็บอกว่า ตอนนี้ลูกค้าจะเยอะไหนไม่เห็นมีลูกค้าเยอะเลย ทั้งๆที่มันเยอะมากจ้ะ
แกก็อ้างของเพิ่นไปสาวอีสานเนาะ
เพราะว่าช่วงเนี้ยเกาหลีมีวัคซีนแล้วเนาะ เกาหลีเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันกันแล้วจ้ะ
อืม
เขาเริ่มจะบ่กลัวกันแล้ว เริ่มปกติแล้วนะที่จริงน่ะ
อืม
สาวอีสานกับบ่าวเหนือก็เลยว่า คันนั้นก็ ขอเงินเดือนขึ้นได้หรือเปล่า เถ้าแก่ก็อ้ำๆอึ้งๆเนาะ
อืมแม่นอยู่เพราะเพิ่นเอาคนออกหน้าที่ไปจะคือเงินนี่เขามีกำลังใจสาวอีสานเนาะ
อืม เพราะเออนั่นแหละ เพราะว่างานมันเหนื่อยขึ้นมากจ้ะ จากเมื่อก่อนหน้าที่ที่บ่แม่นหน้าที่สาวอีสานกับบ่าวเหนือ ก็ต้องรวบหมดเลยจ้ะ เพราะว่าคนงานบ่มี บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็เลยบอกเถ้าแก่ว่า ถ้านั่นก็คงสู้กับเถ้าแก่ไปบ่ไหว ขอลาออก ก็บอกเถ้าแก่ตรงๆเนี่ยจ้ะ บ่ได้ว่าบ่ได้ลาออกนะ
แม่นอยู่
ลาออกเลย ก็เลยว่า ก็เลยมาหางานที่มันเบาลง เพื่อจะรักษาร่างกายตัวเองให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน
อืมโอ้เหม็นควัน
แล้วงานอยู่เนี่ยจ้ะ โรงงานที่บ่าวเหนือจะกับสาวอีสานมาทำกับพี่นกกับนิดหน่อยตอนเนี่ย มันไม่ได้มีงานตลอดนะ ไม่ใช่งานประจำจ้ะ
มันจะมี
อืม
งานเยอะๆก็ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ด แต่แต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบนี่นะครับยี่สิบเดือนห้านี่แหละสตอเขาก็เริ่มเด็ดจากสวนมา
อืม อืม จะเริ่มทุกปี จะเริ่มพฤษภาถึงธันวาจ้ะ
อืม นะครับสวนก็เป็นสวนแบบนี้ครับนี่นะสวนแบบในเฮ้านี่ละ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวนี้ในบนบนนี่ก็ จะ ทำสวนสตอนะครับเพื่อก็เด็ดมาเด็ดมาแล้วก็เอามาส่งให้โรงงานบ่าวเหนือบ้านโรงงานบ่าวเหนือก็เหมือนว่า
อืม
เป็นพ่อค้าคนกลาง
เป็นเพราะว่าคนกลางรับ รับซื้อสตอจากเกตนี่แพ็กกล่องส่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามหยังทั่วเกาหลีจ้ะ
อืม
อืม นั่นล่ะ
ไม่ใช่งานสวน แต่เป็นงานโรงงาน
อืม เพราะว่าพี่บางคนถามว่า เอ้า บ่าวเหนือสาวอีสานสรุปแล้ว
เฮ้ยสายสารเดินเดินพร้อมคุยพร้อม
สรุปแล้วมาทำงานหยัง
อืม
ที่จริงเนี่ยเป็นงานโรงงานแพ็คสตรอเบอรี่เข้าในกล่องจ้ะ แล้วส่งขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างสรรพสินค้าของเกาหลี
เป็นโรงงานครอบครัว
อืม แต่ที่บ่าวเหนือสาวอีสานไปทำสวนน่ะจ้ะ
อืม
คือมันสาวอีสานว่างงานกับบ่าวเหนือสาวอีสานกับพี่นกกับนิดหน่อยเนี่ย
ก็เลยไปรับจ็อบ
ก็เลยไปรับจ็อบกันจ้ะ เป็นรายวันเพิ่นก็หลังเลิกงานเพิ่นก็จ่ายเงินสดเลยสินะ
แต่เพิ่นให้ให้แค่เจ็ดหมื่นนะครับ
อืม
ที่อื่นบางคนว่าพี่เขาบางคนเพิ่นได้เป็นแสนแสนสาม
ได้เป็นแสนจ้ะเดี๋ยวเนี้ยอืม
อาจารย์นั่งครับพี่
อืม
นั่งคุยกับพี่น้องอีก
อืม
ปวดแข้งปวดขา แล้วนี่บ้านเหนือชาวนาก็พักผ่อนไปในตัวพร้อมครับ
นั่นแหละ
พักผ่อนในตัวพร้อมพนักงานก็นอกเขาว่าจะมีคนเกาหลีอยู่สองคน แล้วก็จะมีคนต่างปีนี้เพิ่นจะเอาห้าเนาะสาวสารเนาะ
อืม
ทุกปีคนต่างชาติจะมีแค่สี่คนปีนี้เพิ่นจะเอาห้า
อืม เดี๋ยวเนี้ยเกาหลีขาดแคลนแรงงานจ้ะ
แม่นอยู่
ที่จริงเนี่ยโรงงานเนี่ยจะเอาห้าคนนะ แต่เดี๋ยวนี้มีแค่สี่คนบ่าวเหนือสาวอีสาน แล้วก็พี่นกกับนิดหน่อยจ้ะ พี่นกกับนิดหน่อยก็ถ้าบ่าวเหนือสาวอีสานบ่มาก็บ่รู้จะเป็นยังไงนะ
น้องเขาก็กลัวว่าเหนื่อยว่าเดี๋ยวนี้คนงานขาด
เออ อืม คนงานบ่มีจะหาคนงานแทบจะไม่ได้เลยในเกาหลีเดี๋ยวนี้ เพราะว่ากลับไทยกันเยอะกว่านี่แหละ กลัวไวรัสกลัวอย่างนี้แหละ
อืม แล้วก็
อืม
เนี่ยครับส่วนบนนี่ก็ต้องการหนึ่งคู่ แต่
อืม
ที่พักมันไม่ค่อยดีเท่าใดก็เลยไม่อยากให้มา
อืม ทำนี่แหละ เพราะ เพราะว่าพี่ๆน้องๆงงว่าบ่าวเหนือสาวอีสานไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเสีย แล้วอีกประมาณหกเดือนจ้ะ พี่ๆน้องๆก็จะเห็นบ่าวเหนือสาวอีสานย้ายงานอีกแล้ว
ว่าตรงนี้จะมีถึงเดือนสิบสอง
ไม่มีงานประจำจ้ะ อืม
เพราะว่าเขตนี่เป็นเขตคังวอนโดสาวอีสานเนาะ
เป็นเขตหนาวเย็น
เขตหนาวเย็นที่สุดของเกาหลี
ถ้าหน้าหนาวนี่คือจะไม่สามารถทำสวนได้เลยจ้ะ
ทำอะไรได้เลยว่าหิมะจะเต็มหมดเลยสตรอเบอรี่ก็ทำไม่ได้
อืม อืม อืม
โรงงานก็จะปิดครับ จะปิดประมาณเกือบเกือบปลายปลายเดือนสิบสอง
อืม อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานก็ต้องไป ถ้าห้าถ้าไม่ไปเถ้าแก่ก็ให้นอนอยู่นี่
อืม นอนอยู่นี่แต่เถ้าแก่บ่ได้จ่ายเงินให้เรานะ
อืมถ้าแกไม่จ่ายเงิน แล้วก็ไม่เสียค่าน้ำค่าไฟ
อืม
คือเขานอนที่นี่ประมาณสองเดือน
ก็จะมีงานมาอีก
ถ้าสาวสารเนาะ
อืม
ประมาณคุยกับเถ้าแก่ข้างบนนี่เพิ่นว่า ถ้ามึงเขานอนได้นอนรอ วันเดือนสามวันที่หนึ่งก็ให้ไปทำความสะอาดนี่เลยครับจอบไปเลยครับ วันละเจ็ดหมื่นสองคนผมเมียก็วันละแสนสี่แสนสี่แต่เขาก็ต้องว่างงานไปตั้งสองเดือนพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องรอรอถึงวันนั้นก็สาวสารเนาะ
อืม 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 แล้วโรงงานที่บ่าวเหนือสาวอีสานมาเนี่ยจ้ะ
อืม
มันเป็นพักฟรี ค่ะ มีข้าวสารให้ฟรีแก๊สน้ำไฟฟรีทุกอย่างจ้ะ
อืม
มันก็ดี จุดดีก็คือดีตรงนี้ เงินเดือนอาจจะน้อยกว่า แล้วก็ชั่วโมงทำงานก็น้อยกว่า บ่าวเหนือสาวอีสานเลือกมานี่ เพราะทำงานแค่วันละแปดชั่วโมงจ้ะ
น้อย อืมทำงานแปดชั่วโมง
เพื่อจะเอาร่างกายตัวเองก่อน รอให้ร่างกายสาวอีสานเข้าที่เข้าทางดีๆก่อนจ้ะ สาวอีสานกับบ่าวเหนือถึงจะไปหางานประจำทำ
เห็นอยู่
อืม
แต่แต่ปีนี้น้องเขาว่าเขาก็โชคดีน้องเขาก็โชคดีมาปีนี้มันขึ้นให้นะเนาะสาวสารเนาะ
เพิ่นขึ้นเงินเดือนให้จ้ะ
เออ เมื่อปีที่แล้วเออสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วแม่นบ่
อืม
น้องเขาได้แค่สองล้านหกนะครับ
สองคนได้แค่สอง
สองล้านหกได้คนแค่ล้านสาม
เอง อืม
มาปีนี้เถ้าแก่กลับมาอีกเพิ่นให้น้องเขาคนละล้านห้า
อืม
ได้คู่ละสามล้าน
อืม
บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลยพลอยดีไปด้วยก็ขอบใจขอบคุณน้องๆผ่านเขาทางนี้ด้วย ว่าเดี๋ยวนี้น้องเขาไม่ได้อยู่นี่ว่าน้องเขาออกไปข้างนอกก็ ถ้าน้องน้องเขาก็ติดตามคลิปบ่าวเหนือเหมือนกันเนาะก็ฝากขอบคุณน้องนกกับน้องนิดหน่อย ที่แนะนำมานี่ที่ว่าเรายังไม่ลืมกันกับคนบ้านเดียวกันนะนะมันยังว่าละ ก็ขอบคุณและขอบคุณพี่ทุกคนที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสารบางคนเข้ามาดูใหม่อาจจะไม่รู้ บางคนก็ เพื่อนอาจก็จะงงเพื่อนก็จะ มีตำหนิหน่อยนึงว่าทำไมย้ายงานบ่อยก็อย่างที่บ่าวเหนือพูดคุยตลอดนะครับสำหรับคนที่อย่างก็
แล้วก็มีพี่คนนึงมาคอมเมนต์จ้ะคอมเมนต์ในตรงที่ตอนนั้นบ่าวเหนือสาวอีสานย้ายงาน
เออ อืม
พี่เพิ่นอาจจะอยู่ในเกาหลีนี่แหละ
อืม
พี่เพิ่นว่าทำไมต้องมาพูดแบบนี้ด้วย ทางนี้ยังไม่เคยย้ายงานเลยทำให้คนอื่นกลัวหรือเปล่าพูดแบบนี้ พี่เพิ่นว่านะ
อืม
ทำไมต้องบอกว่าลำบากว่าซั่นบ่าวเหนือสาวอีสานพูดตลอดจ้ะพี่ ถ้าพี่อยู่จุดนั้นเถ้าแก่ดี ถ้าพี่พี่อยู่หลายปีขึ้นไป ถึงงานจะหนักขึ้น แต่เถ้าแก่ขึ้นเงินเดือนให้พี่เถ้าแก่สม่ำเสมอฮู้ถึงเวลางานเยอะขึ้นเงินเดือนก็ขึ้น พี่อยู่ตรงนั้นจะบ่ต้องย้ายไปไสเลย อันนั้นคือเถ้าแก่ดีแล้ว
บอบางครั้งพี่เพิ่นยังไม่เจอในจุดที่บ่าวเหนือสาวอีสานเพราะพี่เพิ่นยังไม่รู้ว่าย้ายงานเป็นแบบไหนสาวอีสาน
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ย้ายงานแล้วไปเจอเถ้าแก่เป็นแบบไหนพี่เพิ่นอาจจะมีคติแบบนั้นเพราะว่าพี่เพิ่นยังไม่เคยย้ายงานเด้
อืม นั่นแหละ พี่เพิ่นก็เลยว่าจะมาพูดแบบนี้ทำไมพูดให้คนอื่นกลัว สาวอีสานกับบ่าวเหนือแนะนำในคลิปไปนั่นคือ ให้พี่ดูเป็นแนวทางจ้ะถ้าเราจะย้ายงานแต่ละครั้ง
เออว่า เขาต้องเตรียมตัว
สายและนายหน้าทุกคน สาวอีสานพูดได้ตรงนี้เลย จะซื่อสัตย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แทบจะไม่
ไม่มีแล้วครับ
จ้ะอืม เพราะว่าพี่ต้องศึกษาดีๆ เหมือนกับคลิปที่พี่ไปเขียนคอมเมนต์น่ะ สายนายหน้าเพื่อนบอกบ่าวเหนือสาวอีสานเลย มีครบทุกอย่างห้องนอนสะอาดเรียบร้อย ของกินของใช้มีครบ
บอสาวอีสานหน้าที่พี่เพิ่นดูคลิปเขาอาจจะไปเปลี่ยนคติของเพิ่นก็ได้
อืม
ให้เปลี่ยนคติของพี่ไว้ เพราะว่าพี่อยู่ในเกาหลีสักวันหนึ่งพี่ต้องเจอเหมือนบ่าวเหนือสาวอีสาน
ก็นั่นแหละถ้าเถ้าแก่ดีสม่ำเสมอก็ไม่ต้องย้ายไปไหนเลยจ้ะพี่
เออ เออแม่นอยู่ แม่นอยู่
แต่ถ้าวันหนึ่งพี่ต้องตัดสินใจย้ายงาน ให้พี่ดูหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ศึกษาหลาย ๆ คนจ้ะมันจะเจอแบบนี้จริง
พี่พี่เพิ่นอาจจะอยู่นั่นหลายปีเบ้อแต่บ่าวเหนือนี่อยู่เกาหลีสูงสุดอยู่ก็เถ้าแก่สูงสุดได้แค่สี่ปี
ๆสี่ปี
แต่
ลงทั่วงอกนี่สี่ปีจ้ะ
สี่ปีครับ
ร้านอาหารเนี่ยครบวันที่ยี่สิบหกเนี่ยจะครบสาม
ต้องย้าย สามปี
จ้ะ เราดูแล้วงานเยอะขึ้น แต่เงินเดือนไม่เยอะตาม
ไม่ใช่ว่าบ่าวเหนือ หกเจ็ดเดือนย้าย
อืม
นั่นก็หนึ่งปีย้ายบ่แม่นนะครับ ถ้าว่าพี่เขาติดตามคลิปบ่าวเหนือบ่าวเหนือทำคลิปอันนี้เกือบสี่ปีห้าปีเนี่ย
นั่นแหละ
ก็พี่เขาจะจัดจัดจัดลู่เลย ว่าบ่าวเหนือ
ถ้า ถ้าพี่กล้าก้าวขาออกจากประเทศไทยมาเหยียบพื้นดินเกาหลีได้แล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรจ้ะพี่ แสดงว่าพี่กล้ามากแล้วอืมพี่ไม่ต้องกลัวเลย
เก่งมากแล้วเนาะ
ถ้าวันหนึ่งพี่จะย้ายงาน คือพี่อดทนอยู่ตรงที่พี่อยู่ตรงนี้คือมันไม่ไหวแล้วเขาถึงตัดสินใจย้าย พี่ต้องคิดจ้ะ เฮาย้ายไป เฮาต้องไปเจอสิ่งที่ดีกว่าจ้ะพี่ เฮาตัดสินใจแล้ว
หรือบางครั้งพี่พี่อาจจะคิดว่าพี่มาครั้งแรกมาเจอเถ้าแก่ดี
อืม
ถือว่าพี่โชคดีนะครับ
อืม
แต่ถ้าวันใดพี่ได้ย้ายงาน
อืม
พี่จะคิดนะครับว่าที่ใหม่เนี่ยจะดีเหมือนเถ้าแก่ที่พี่เคยมาครั้งแรก คือคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานคือต้องเตรียมไว้ เพราะบ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่แม่นว่าบ่าวเหนือสาวอีสานจะเขาเรียกว่าไงสาวอีสานโชกโชยอยู่ในเกาหลี
โชกโชนโชกโชนอืม
แบบว่าเออโชกโชนในในเกาหลี คือบ่าวเหนือมาเป็นเหนือมาเป็นบอกว่าบ่าวเหนือไปเจอแบบนี้เอออยากแชร์ประสบการณ์ซื่อ
อยากแชร์ประสบการณ์จ้ะเพราะว่าบางครั้งนายหน้าเพิ่นจะบอกรูปสวยหรูเลยเดะพี่ถ่ายรูปมาน่ะ
ๆอืม
เป็นห้องพักห้องอย่างดี วันที่บ่าวเหนือสาวอีสานไปถึง ห้องตู้เย็นก็ไม่มีจ้ะไฟในห้องไฟห้องน้ำนี่ดับหมดเลยไม่มี
ก็ไม่มี
แล้วเถ้าแก่ก็ให้เหตุผลว่า ลองทำงานไปก่อนจะอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ถึงจะซื้อตู้เย็นมาให้ นี่
แต่คู่
เฮารู้เลยว่าเถ้าแก่เป็นยังไง
เนี่ยก็ แต่ตอนนี้คู่ที่ที่พี่ไปดูคลิปนะสวนแอปเปิลนะคู่ที่บ่าวเหนือไปที่หลังเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกลับบ้านนะครับ
อืม
ก็คือ
อืม ก็คือสู้ไม่ไหวจ้ะ
คือจังได๋ เออสู้ไม่ไหวแล้วเพิ่นสู้ไม่ไหวเพิ่นกลับบ้านแล้วครับเพิ่นก็ย้ายงานไปหลายที่แล้วแต่เพิ่นก็ไปเจอใส่อุปสรรคหลายที่เพิ่นกลับบ้านไปได้สี่ห้าปีแล้วครับพี่
อืม อืม อ๋อ อิหยังเกาะ
อืม
เราก็บ่ได้บอกว่าเหมือนกับร้านอาหารที่บ่าวเหนือสาวอีสานออกมาน่ะจ้ะ ก็บ่ได้บอกว่าเถ้าแก่ไม่ดี
อืม
เถ้าแก่ก็มีสิ่งที่ดีและไม่ดี
ดี
ก็เหมือนกับบ่าวเหนือสาวอีสาน อาจจะเข้าบ่ถึงจิตใจของเถ้าแก่หรือเปล่า ก็เลย
อืม
ตัดสินใจออกกันไปคนคนละครึ่งทาง ไม่มีใครผิดจ้ะ
ไม่มีใครผิดแกก็เขียนข้อความมานะครับ
เออเถ้าแก่ก็เขียนข้อความมาก็ขอบคุณนะที่ร่วมกันทำงานหนักมาตั้งหลายปี
อืม
เฮาบ่ผิด เถ้าแก่บ่ผิด
ไม่มีใครผิด
อูฐกับตึงก็บ่ผิดเถ้าแก่ก็บอกแบบนี้จ้ะ
แต่แก อืมแต่แกเสียใจที่ที่บ่าวเหนือสาวอีสานออกจากแกมา
อืม ทำไมไม่อยู่กับแก
แต่แต่เราก็บ่เราก็บ่อยากจะตอบโต้ไปว่าเอาคุณก็บ่เห็นใจผมแบบซี้นะ
อืม เออ
ผมช่วยเหลือคุณทั้งๆที่คุณไล่คนออกเราก็บ่เราก็บ่อยากเขียนแล้วครับบ่อยากตอบโต้พี่ก็เลยว่าเออก็ต่างคนต่างกันนี่ซะเราก็หาลูกน้องใหม่ซะบ่าวเหนือก็หางานใหม่ดีกว่าจังซี้นะเพราะ
อืม เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขียนมาพร้อมนะ
ว่า
เถ้าแก่ร้านอาหารน่ะ พี่กลับไปเที่ยวหาเพิ่นแหน่เด้อว่าซั้นบ่าวเหนือสาวอีสานจะบอก
อืม อืม
ณ ตรงนี้เลยจ้ะ ถ้าบ่าวเหนือสาวอีสานออกจากที่ไหนมา คือบ่าวเหนือสาวอีสานจะไม่กลับไปเลย
แม่นอยู่
ถามว่าเถ้าแก่เคยดีกับเราไหม ที่เพิ่นดีกับเราก็เพราะเราดีกับเพิ่นจ้ะ พี่ๆน้องๆติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมาสังเกตเลยจ้ะ เมื่อก่อนเราไปเที่ยวกับเถ้าแก่ตลอดเลย เพราะหยัง
เพราะเงินเดือน
ตอนนั้นบ่าวเหนือสาวอีสานได้เงินเดือนนิดเดียวจ้ะ
ได้เงินได้เงินเดือนสามล้านสามล้านอะไรสาม
เอ๊ะสามล้านสองหรือสามล้านสี่นี่แหละ
สามสามล้านสี่นะครับที่นี่อยู่ตั้งสามสี่ปีไปขึ้นได้เป็นสี่ล้านกว่า
แต่สา เพราะหยังสาวอีสานกับบ่าวเหนือตัดสินใจไปพูดเถ้าแก่จ้ะ ว่างานสาวอีสานเหนื่อยขึ้นมากเลยขอขึ้นเงินเดือนได้ไหม
อืม เขาก็อยากย้ายงานครับ
เถ้าแก่จากวันนั้นที่บ่าวเหนือสาวอีสานเข้าไปคุยกับเถ้าแก่ บ่าวเหนือสาวอีสานก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวอีกเลยจ้ะ
ไม่เคยได้ไปเที่ยวเลย
นี่ก็เป็นสาเหตุที่พี่ๆน้องๆถามว่าทำไมไม่ไปเที่ยวบ้านยาย อันนี้คือเป็นสาเหตุที่แท้จริง
แม่นอยู่
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานบ่อยากอธิบายอย่างมากมายจ้ะคนที่อยู่เกาหลีแรงงานไทยในเกาหลีจะรู้เลย
อืม
ถ้าเราเข้าไปคุยเรื่องเงินเดือนกับเถ้าแก่เนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหาขึ้นมานิดนึงในหน้าที่การงาน
แม่นอยู่
อืม มันจะแปลกอืม
เนี่ยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้พี่เขา ไม่ใช่ว่าเหนือ มาคุยอย่างเลยเปยก็คือ
อืม
มาคุยสำหรับพี่ๆที่ติดตามคลิป หรือติดตามช่องบ่าวเหนือแท้ๆเลย
อืม
ถ้าพี่ๆเขาผ่านไปผ่านมาก็ ถ้ายังไม่รู้ดีก็ขอความกรุณาเม่นให้มันสุภาพหน่อยนะสาวอีสานเนาะ จริงๆ เพราะว่า
<laughs> อันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่พี่ๆ
อันนี้บ่าวเหนือเออบ่าวเหนือถ่ายคลิปนี่คือถ่ายสำหรับ เอฟ ซี ของบ่าวเหนือแท้ๆที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมา แล้วเพิ่นก็จะรู้บางคนนี่ผ่านแค่เข้ามาผ่านแล้วเข้ามาดูในคลิปคลิปเดียวก็มีการตำหนิกันแบบยังไงนี่ว่าเหมือนกับบ่าวเหนือคุยคลิปตั้งแต่ศูนย์แอปเปิล
บ่าวเหนือสาวอีสานมีเพจเฟซบุ๊กบ่าวเหนือสาวอีสานด้วยจ้ะถ้าอยากแบบรู้รายละเอียดยังไง
เออเขาอืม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  เอออยากรู้รายละเอียด
ส่งข้อความมาเลยจ้ะบ่าวเหนือสาวอีสาน ถ้าตอบได้สาวอีสานนี่ตอบตลอดเลย ทั้งๆที่รู้จักและไม่รู้จักอืม
อืม
จริง
ให้เราเลือกเอานะครับ ยังไปกับนายหน้าเนาะพูดง่ายๆเนาะไปกับนายหน้าเงินเดือนร้านอาหารเดี๋ยวนี้ครับสี่ล้านห้าคู่หนึ่งสี่ล้านห้าห้าล้านครับ
ๆอืม อืม อืม
คนพูดภาษาเป็นได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปิดได้ห้าล้าน
อืม
บ่าวเหนือสถานไม่ไปนะ ขอให้มีประสบการณ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือบ่าวเหนือสถานก็พอมีประสบการณ์คุยภาษาเกาหลีได้บ่าวเหนือยังตัดสินใจไม่ไป
บ่าวเหนือสาวอีสานน่ะพูดภาษาเกาหลีได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะพูดได้นะ
อืมเพราะว่า หนึ่งต้องเสียค่ารถอีก เสียค่างานอีกนี่ละสำหรับผู้พี่ขออายุอายุประเทศไทยยังไม่รู้เนาะ
ที่สำคัญตอนนี้เลยคือ อยากพักผ่อนร่างกายก่อนจ้ะ
อยากพักผ่อนร่างกายครับ
อืม
ทำงานน้อยได้เงินเดือนน้อยขอพักผ่อนร่างกายเขาค่อยสู้ใหม่
อืม เออนั่นแหละ
ถ้าเขายังฝืนไปเอาทีเงินเยอะคือร่างกายเราสู้ไม่ไหวละ
บางคนก็คิดผิดเด้อจ้ะว่า
อืม
เงินเดือนเยอะสู้ไปก่อน รีบหาเงินรีบกลับไทย มันก็เป็นความคิดของใครของมัน แต่บ่าวเหนือสาวอีสานน่ะจ้ะ สาวอีสานเป็นคนมีโรคประจำตัวด้วย
อืม
ก็ต้องเอาร่างกายตัวเองไว้ด้วยจ้ะต้องดูแลตัวเองไปนำ
อืม ใช่
หาเงินไปนำ ถ้าถามว่าจะกลับไทยตอนนี้ก็กลับได้จ้ะ บ่าวเหนือสาวอีสานก็พอมีเก็บนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานก็คิดว่าตัวเองยังมีแรงสู้อยู่
มีแรงครับ
ก็อยากทำงานไปก่อน ก็เลยอยากหางานที่ได้พักผ่อนไปในตัวนำน่ะจ้ะ
ครับ ขอบคุณคลิปนี้ด้วย
เพราะว่าพี่ๆหลายคนถามมาว่าย้ายงานทำไม งานที่เก่าไม่ดีหรอ
อืม
แล้วย้ายมาทำงานอะไรกัน
บางครั้งพี่เพิ่นอาจจะหยังก็อาจจะผ่านๆแต่อาจารย์เนี่ย
อืม ก็บ่รู้ แต่ก็อยากอธิบายให้พี่เพิ่นฟัง
ถ้าพี่อืมแม่นอยู่
ไม่ต้องกลัวจ้ะ ถ้าเราตัดสินใจจะออกจนจุดที่เรายืนอยู่ เราก้าวไปข้างหน้า คิดเลยเราจะไปเจอหยังก็ช่างจ้ะพี่ เราก็ต้องสู้อยู่ดี
อืม
เราอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่า
อืม ไปติดตามคลิปหน้านะครับ
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
วันนี้มันมานั่งบ่นให้พี่ๆฟัง
คลิปนี้ วันนี้มานั่งบน มานั่งบนแล้วมาบอก
เออ
มาบอกพี่เขาว่าบ่าวเหนือย้ายงานแบบไหน
อืม
บางครั้งพี่เพิ่นเออ
มาทำงานอะไร
มาทำงานอะไรไปคอมเมนต์มา โอ้ร้อยกว่าคอมเมนต์นะสาวสารเนาะ
อืม อืม
ร้อยกว่าคอมเมนต์ก็ถามว่าอ๋อย้ายงานแล้วเหรอ ย้ายงานไปอยู่ที่ไหน
อืม
อย่างนี้นะหายเงียบไปเลยนะ
หายเงียบไปเลยนะจั่งซี้
คลิปตั้งแต่ที่บ่าวเหนือหายเป็นเดือนบ่าวเหนือมาถ่ายกับน้องเขาไปรับจ็อบนี่ก็บ่าวเหนือก็ไม่ได้คุยรายละเอียด
ยังไม่ได้บอกพี่เลยว่าย้ายงานมาอืม
อืมยังไม่ได้เออ ยังไม่ได้ย้ายงานไม่ได้บอกอย่างเลยครับ ตั้งแต่คลิปที่ซาจีนอยู่ในห้องเก่าพุ่นละร้านอาหารพุ่นละ
<chuckles> เออ
จากนั้นมาก็เป็นเดือนเดือนหนึ่งพอดีเลยบ่าวเหนือ
เกือบสองเดือนละ
เดือนหนึ่งสาวสาร
กะ
คลิปนั้นยี่สิบวันที่เก้าเดือนสี่บ่าวเหนือเอาคลิปลงนี่วันที่แปด
อืม อื
เดือนห้าที่บ่าวเหนือเอาคลิปกลับมาคลิปลงนี่นะก็ปุ๊บปั๊บกลับมาอยู่นี่เลยแบบนี้แต่คลิปนี้ก็มาบอกพี่เขา
ม อืม แต่น้องสองคนสบายดีจ้ะไม่ต้องเป็นห่วง
เนาะ สบายดี
อืม
ได้พักผ่อนนี้ร่างกายเริ่มเริ่มปรับสภาพเออนะครับ
เริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะแต่แขนนี่ยังบ่ทันได้หายปวด
นอน
สาวอีสานน่ะจ้ะ ยังปวดแขนอยู่
เดี๋ยวว่าพี่เพิ่นว่าก็เดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานคงจะผอมลง
อืม โอ๊ย
อาจจะไม่ผอมลงว่าได้กินดีดีครับมาอยู่กับน้องเขา ได้กินของอร่อยอร่อยครับ
<chuckles> สาวอีสานกับบ่าวเหนือคือจะเผาผลาญ คือจะผอมพะนะ โอ๊ย
แต่คลิปในการรับประทานอาหารก็จะหายไปหน่อยนึง
อาจจะหายไปจ้ะ
หายหายไป
เพราะว่ากินข้าวรวมกันกับพี่นกกับนิดหน่อยเลย
อืมแต่อาจจะไปกินเออ
ก็เก่งอยู่นำกันอืม
ไปกินข้างนอกข้างอย่างก็อาจจะมีอยู่
อืม
หรือว่ากินนี่จะอาจมีบางครั้ง
เพราะว่าพี่บางคนก็เขียนมาว่า โอ๊ย พี่ไม่เห็นบ่าวเหนือสาวอีสานกินข้าวแล้วนะทีนี้ ว่าซั้นเพราะว่าเราอยู่ส่วนรวมเนาะอืม
อืม เอาใช่ อืม ฝากอย่างพี่นะ
ก็ฝากบอกพี่ๆน้องๆทุกคนจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย ส่งข้อความมาตลอดว่ารักษาสุขภาพกันเด้อ พี่เป็นห่วงหายเงียบไปเลย
อืม
ตอนนี้บ่าวเหนือสาวอีสานก็มาอยู่ที่นี่อากาศก็ดีจ้ะ ก็พยายามกำลังจะปรับตัวอยู่
ก็ถ่ายคลิปลงเรื่อยๆครับ
อืมอืม
ในเวลาทำงาน เดี๋ยววันทำงานก็จะอาจถ้ามีเวลา อาจจะลึ่งกับหัวหน้าก็อาจจะขอถ่าย
อืม
แล้วก็จะส่งข่าวให้พี่กับบิ๊มนี่ตลอด
เออ จะส่งข่าวตลอดจ้ะถ้ามีเวลาน่ะจ้ะเหมือนที่บอก
อืม แล้วบอกกับพี่เขาล่วงหน้าไปก่อน เดือนสิบสองมาเหนือสายอาจจะได้ย้ายงานอีก เดี๋ยวพี่เขาจะมีคนบางคนก็จะมาเข้ามาพานก็จะมาตำนี้อีก
ตอนนี้ยัง
ตำนี้โอ้ย้ายงานอีกแล้ว สองคนนี้ย้ายงานอีกแล้ว แบบนี้นะ นี่คือว่าคนมันผ่าน
เพราะว่าเดือนสิบสองงานจะหมดจ้ะเออ
แม่นอยู่ ครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องๆสองคนนะเด้อเนาะ
อืม ดูแลสุขภาพกันทุกคนจ้ะขอบคุณทุกความห่วงใย
อืมฝาก ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสาน
แม่น
บ่าวเหนือสาวอีสานก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็เหมือนกับพี่ๆ อวยพรมาทุกอย่างก็ขอให้พรนั้นกลับไปหาพี่ๆและครอบครัวทุกคน ขอบคุณแรงสนับสนุน ติดตามช่องบ่าวเหนือสาวอีสานให้ช่องบ่าวเหนือสาวอีสานอยู่ได้จนถึงวันนี้
อืม
สี่ห้าปีแล้วเนาะอืม
อืม ครับ ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณที่รักกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ